วันนี้เพจเราพามาเที่ยวที่เมืองจีนนะครับ เราพาพี่น้องชาวลาวมาเที่ยวเมืองจีนที่สะพานแก้วจางเจียเจี้ยนะครับ บริเวณวันนี้ฝนตกนะครับ หมอกดีมากเลยนะครับ เดินเดิน
กลุ่มเรามีใครขึ้น
เดินเดินเดินบรรยากาศดีอยากไปกันไหมครับ อยากมากันบ่อยากมากดหนึ่งเด้ออยากมากดหนึ่งเด้อ กดไลค์กดแชร์ อยากมากดหนึ่งเด้อ
อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานประเทศจีนครับ ตอนนี้ได้เปิดแกรนด์แคนยอนจางเจียเจี้ยสกายวอล์กเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสะพานแก้วที่ยาวและก็สูงที่สุดในโลกเลยครับ เหนือแคนยอนสูงเหนือพื้นดิน เก้าร้อยแปดสิบ ฟุตครับ แล้วก็ความยาวกว่า สี่ร้อย เมตร เชื่อมสองหน้าผาครับ ถือเป็นการทำลายสถิติสะพานแก้วที่ยาวแล้วก็สูงที่สุดในโลกนะครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมกันครับ
อยากมากดหนึ่งเด้อเทียบกับบ้านเฮาได้บ่หลวงพระบาง เทียบได้บ่หมูอ้ายเอื้อย
โอเคไหมมุมนี้
โอเค
มาค่ะ เรามาเจอคนรู้จัก ไทยแล้ว เราก็ถ่ายแค่เขาหันหลังทำไมสวยอ่ะ
งามบ่